เดียมีรถกี่คัน
กอดอาม่าก่อน
เดียมีรถกี่คัน
กลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้เว้นอีกนะ
กอดอาม่าก่อนดิ กอดม่าแก่ก่อนม่าแก่จะกลับบ้านแล้วเร็ว
บ้านตอนนี้หนูอยู่บ้านมาโคตอยู่ตอนนี้กำลังจะกลับแล้ว
กอดม่าแก่หน่อยม่าแก่จะกลับบ้านแล้ว กอดม่าแก่หน่อย
เอาบ้านกลับบ้านมาแล้ว
อีน่ารักจริงๆนะ
ขายเยอะๆนะ
เปล่า อาม่าแก่จะกลับบ้านแล้วทำไงอะลูก
อีกหน่อยเปิดรถ ใหญ่เลยนะ
อังเปา
อ่ะเบาครับ
เปล่า
มันเล่นเกมค้างอยู่แน่เลย
เอา
โอ้
โอ้ย
เร็วโอ้โทรศัพท์
รีบรีบ รีบ
ติดเล่นติดเล่นเออ
ไม่กอดอาม่าแก่เลยเหรอ
อ่า
ไม่สนใจสนใจโทรศัพท์เดี๋ยวป้าเก็บโทรศัพท์แล้วแหละ
ถ่าย ถ่ายรถไอไอเรียได้รอบไหม
แต่โทรศัพท์
ขายรถเก่งเอออ่านอ่านหนังสือเก่งได้เก่งได้ตั้งใจเรียนนะเออไปถ่ายถ่ายรถพวกนั้นหน่อย
คือเขาว่าเดี๋ยวนะป้าปิดตู้ก่อนดิลูก
ถ่ายได้รอบพอ
ทำไม หนูยังเล่นได้อะ
มาว่าไอเดียเก่ง คันไหน
โชว์รูมของเด็กๆ เหมือนมีเด็กสักห้าสิบคนนะคะ เดี๋ยวนับก่อนค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
หก เจ็ด
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแป๊บ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่คัน กลับบ้านแล้ว อันนี้แค่บางส่วนใช่ไหม
แจอะไรลูก
บ๊ายบาย